เกิลก็เก่งอยู่กับแม่เนี่ยนะมืออะ ไป เก่งอยู่กับแม่นี่แหละ พอมาเขามานี่วิ่งสู้เขาไม่ได้ เขามาเยอะ เขามาเยอะจัด อ่ะ ก็ลงแต่เช้าเลย ฮะ ทำไมลงแต่เช้าเลยลูก มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ หืม ลูกปลามันกระโดดเต็มเลย ไป เออ ขี่ไป ลูกปลามันกระโดด ลูกปลากระโดดครับ นกกาดำ มีนกเป็ดน้ำด้วย นกเป็ดน้ำ นกเขาก็ไม่กลัวเกิลเหมือนกันนะ นกเขาก็ไม่กลัวครูเกิล เสียงดังเลย เช้าๆออกมาอย่างนี้ โอ้โห นกตื่นแต่เช้าเลยนะคะ นกตื่นแต่เช้า ดู Google ดีกว่า ลงน้ำแต่เช้าเลย แหน่เยอะมากเลย คน อยู่ปทุมทำไมไม่มาช้อนแหน่เนาะ ไปใส ไปใส เจ้าไปใสทำไมถึงไม่มาช้อนแหน่ แหน่เต็มท้องร่องเลย หืม หรือแถวนู้นมันมีเยอะแล้วเลยไม่ได้มาแถวนี้ เจ้าไปใส่มาทำไมไม่ถึง ทำไมไม่มาช้อนแหน เดินเบาๆเดินอย่าดีดรองเท้า ต้องเป็นกุลสตรี ห้ามเดินดีดรองเท้า อย่าลืมตัว ว่าเราเป็นกุลสตรี นึกว่าใครตามมา นึกว่าใครตามเรามานะ Google วันนี้พระเอกมิวสิกนะคะ ขนาดโดนขังไว้ในบ้านนะคะเอาไม่อยู่เลยนะคะปุ๊กหนีออกมาก่อนไม่ยอมนะคะ ไม่ยอม พระเอกมิวสิก ไปดูดอกเข็มสิ ดอกเข็มบานยังเอ่ย Google ชอบไปดูดอกเข็ม Google เอ้ยไปดูดอกเข็มที่บานยังลูก โอ้โหตรงนั้น ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ท้องร่องนู้น ลูกปลาเต็มเลยอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ อุ้ย ปลาอะไรเอ่ย เต็มเลย ไม้เล็กไม่กล้าข้ามไปเดี๋ยวหัก ตัวเองไม่เท่าไหร่เรากลัวโทรศัพท์ เปียกน้ำโทรศัพท์หล่น ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ ไม่ทำอะไรเลยนะจ๊ะ มาเดินเล่นจ้า หอม เอ่ย หอมดอก กระถิน รวยระลิน เขา กินกองฟาง เห็นตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเขา ย่านาง ดูเหมือนบัวสลาง ลอยอยู่ริมบึง อยากจะเด็ด มาดมหอมหน่อย มือเอื้อมไปค่อยๆ ก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง google ลูกมา ไปดูดอกเข็มดิลูก ไปดูดอกเข็ม ดอกเข็ม ดอกเข็มสวยเปล่า ออกดอกยัง โอ้ เจ้าช่อนกยูง แว่วเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง น้ำหอมน้ำปรุงที่ควร ไม่ใช่ละ จำเนื้อผิด อะไรอะลูก หืม google จะไปโรงเรียนไหมน่ะ เด็กนักเรียนเต็มเลย หืม จะไปโรงเรียนหรือเปล่าครับ ฮะ ไปโรงเรียนไหม อะไรอะ เนี่ย ไปโรงเรียนหรือเปล่า โรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนไม่ชอบไปโรงเรียน ไม่ชอบ ไม่ชอบไปโรงเรียน มานี่ google แม่พาไปดูดอกเข็ม วันนี้ก็พามายันนี่เลยนะคะ google เอ้ย แม่อยู่นี่ลูก ดอกเข็ม ดอกเข็มบานแล้วเขาคงเอาไปขายแล้วล่ะ อันนี้มันเหลือแต่เป็นแบบว่าที่เขาชำไว้ ชำเอาไว้ขาย อย่าลืม เราต้องเดินแบบว่า อย่าไอ้นี่รองเท้า อย่าดีดรองเท้า รู้สึกมันจะรกตรงนี้ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ๊กขออนุญาตจบคลิปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพา Google กลับบ้านก่อนนะคะ Google มันฉี่ โอ้โห ท่าฉี่ ท่าฉี่นี่เกินมนุษย์มนาเลยนะเกิล หืม กลับบ้านไปเส้นนู้นเลย ไปลูกไป ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ